พบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
เสียงนิ่มมากนะคะวันนี้
อ๋อเป็นการ test ใหม่
เป็นการเทสใหม่
ใหม่ใหม่
ไมค์รุ่นใหม่
ค่ะ
ใหม่ใหม่
เฮ้ย
ไทเทเนียม
นะเรื่องฮวงจุ้ย วันนี้ ที่จะนำมากล่าวถึง คือเรื่องการ บล็อกพลัง
อืม
บล็อกพลัง
บล็อกพลัง เอาตัวอย่างให้ดูก่อน เนื่องจากว่าเรา มาที่คอนโด
อืม
ซึ่งท่านอาจารย์มีวิชาคอนโดบ้านดาวเหินสวรรค์ใช่ไหมแล้วเรามาเจอ บางบ้าน ที่เขามีลักษณะของการซอยห้องหรือการกั้นห้อง
อืมอืม
อย่างเงี้ย อ่ะเป็นส่วนตัวแน่นอนอยู่แล้ว เวลาคุณเข้าไปปุ๊บมันจะต้องกั้นเตียงนอน ไปอยู่ในห้องที่ใช้เป็นกระจกเลื่อนเอาพอเลิกนอน
อืม
ตื่นขึ้นมาแล้วก็คือเลื่อน
เลื่อนปิด
ปิด แต่มันยังคง สภาพ ของกระจกบางส่วนที่ยังทำให้รู้สึกว่ามันคือการบล็อกพลังอยู่
ครับ
ส่วนใหญ่ปกติแล้วลูกศิษย์เราพอเวลาทำฮวงจุ้ยก็จะต้องเอาออก
อืม
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างทีนี้ บ้านดาวเหินอย่างนี้ก็เรียกว่าบล็อก
ใช่
กระทั่งบ้านปกติที่เป็นผนังเลยลุง เป็นผนังเป็นห้อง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 เลย
อืม
ไม่ใช่เห่านะ นั่นก็ถือว่าบล็อกพลังไหมอ่ะใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวลองมาดู ลองดูจะเห็นภาพได้ชัด
เพราะว่าเวลาที่จะไปตรวจแบบนั้นนะอาจารย์จะบอกกั้นห้องเยอะไป
อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ เออ
อ่ะให้ดูอ่ะ
นี่
เต็มที่เต็มที่
นี่อ่ะพี่รัน
เอาให้เห็นก่อน
นี่แค่สองสามภาพเลยแหละ
อันนี้อยู่ฟากนี้อันนี้อยู่ฟากนู้น
โอเค
ถูกอันนี้พอตกกลางคืนเป็นไงเลื่อนมาป่ะ
เลื่อนปิด
เลื่อนปิดแยกกันนอนเลยอันนี้อยู่ในซอก
อ่า
อ่ะ
ก็คือว่าลักษณะของ พื้นที่ที่เราจะทำฮวงจุ้ยเนี่ย เราต้องการเขาเรียกว่าพื้นที่เปิดโล่ง
อืม
การที่แบบพื้นที่เปิดโล่งเพราะว่าเราต้องการให้กระแสพลังเนี่ยมันมีการเคลื่อนตัว ไปตามทิศทางการเดินดาวของโหลสู คือจากไทจีไปตะวันตกเฉียงเหนือไปตะวันตก
อืม
ใช่ไหมไปตะวันออกเฉียงเหนือไปใต้ไปเหนือไปตกใต้ไปออกไปออกใต้แล้วกลับมาที่ไทจีเนี่ย
นี่การเดินดาวมาตรฐานเลยนะ
ครับ
มันก็ทำให้แบบเขาเรียกว่า พลังเนี่ยสามารถไปได้ครบทุกทิศทุกทาง
ใส่
พอไปได้ครบทุกทิศทุกทางก็หมายความว่าความปรารถนาในแต่ละทิศที่กำหนดไว้ตามหลักการฮวงจุ้ยเนี่ย มันก็จะประสบความสำเร็จได้เพราะว่ามีกระแสพลังเนี่ยเข้าไปถึง
ครับ
แต่ถ้าเกิดในพื้นที่เราอย่างที่คุณตาโตได้กล่าวเมื่อสักครู่ว่ามีการกั้นเป็นบล็อกบ้างเป็นห้องบ้างเป็น
partition
partition บ้างต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย คือมันก็เป็นเขาเรียกเป็นสิ่งกีดขวางเป็นอุปสรรคขัดขวางการเดินของกระแสพลัง ใช่ไหม คุณคิดดูว่าถ้าเกิดคุณไปกั้นอยู่กึ่งกลางบ้านอย่างเงี้ยกระแสพลังที่จากประตูหน้าต้องเข้าไปรวมกันที่กลางบ้านก่อนเนี่ย เมื่อถูกบล็อกไป มันเหมือนกับมันก็งงอ่ะว่าฉันจะไปทางไหนได้เนี่ยเพราะฉันแบบโดนบล็อกกั้นไปหมดแล้ว
มันโดนโปรแกรมไปแล้วว่ามันต้องไปกลางบ้านก่อน
ใช่แล้วคราวนี้พอจะจากกลางบ้านก็ไปทิศตกเหนือนั้นไปไม่ได้แล้วเอาทิศตกเหนือเป็นหมายมีผนังกั้นขึ้นมาเงี้ย
คือพลังมันซื่อๆนะลุงมันไม่ได้มาเดิน
เออ
ใช่
โลโค้งผ่านเตียง
ใช่
เจอเจอผนังปุ๊บหลบได้ไม่
นอนไปเหมือนคุณมันไม่ได้อ่านตามความของอ้อ
คือมันจะงง
เออ
คือพอคุณนุชคุณมีผนังไปกั้นอยู่ทิศตกเหนือปุ๊บเนี่ย พลังบอกอ้าวแล้วตกเหนือฉันหายไปไหนเขาจะไปไม่ต่อไม่ถูกแล้วเขาก็จะวนอยู่แค่ไทจีไง
อ่า
อันนี้คือผนัง
อ่า
พลังกำลังมุ่งหน้าไป
มันก็จะเดินอย่างเงี้ย
อย่างนี้เหรอ
เออ
คุณ
เออ
คล้ายๆเหมือนกับอะไรนะสมัยนี้มันมีอะไรเครื่องดูดฝุ่นใช่ไหม ที่มันไปแล้วมัน
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อมันชน
ชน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 ตลอดเวลา
ไปไม่ได้
เออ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 
มันก็จะถอยออก
ยกเว้นต้อง ที่ก็ต้องถอยออกนั่นแหละลักษณะอย่างเดียวกัน
ถอยถอย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเวลา กลางบ้านหรือภายในพื้นที่ที่ทำฮวงจุ้ยมีการกั้นเนี่ย มันก็อย่างที่เป็นอย่างนี้แหละคือพลังมันก็จะไปต่อไม่ได้
ครับ
มันไปถูกทิศแล้วแหละแต่มันก็ต้องกระเด้งกลับไปถูกกระเด้งกลับตลอดเพราะฉะนั้นมันก็จะวนเวียนอยู่ตรงนั้น
จบเลย
จบ อันนี้คือไม่ต้องไปพูดถึงความปรารถนาอื่นที่ว่าอยากจะให้มีสุขภาพดีอยากมั่งคั่งร่ำรวยอยากอะไรไม่ต้องไปพูดถึงแล้วเพราะมันจบ
เพราะมันไม่ครบวงจร
มันไม่ครบวงจร
นะครับ
เพราะฉะนั้น บ้านที่ดีในทางฮวงจุ้ยคือต้องเปิดพื้นที่ให้กว้างๆโล่งๆไว้เหมือนกับคอนโดที่คุณตาโตยกตัวอย่างให้เราดูเมื่อสักครู่ เพราะว่าปัจจุบันคอนโดเนี่ย พื้นที่มันเล็กลง
ค่ะ
ใช่ไหมเขาสร้างแบบต้องการปริมาณห้องมากขึ้น
ครับ ครับ
อืม
คราวนี้เพื่อความเป็น private เนี่ยก็เลยบอกอ่ะถ้านั้น อ่ะ บริเวณที่มันใกล้ระเบียงใกล้หน้าต่างเนี่ยคุณเอาเตียงนอนไปตั้งกันแล้วกันแล้วฉันมีบานเลื่อนให้นะ
อ่า
กั้นไว้เป็น private ส่วนตัวตอนนอน พอมาทำฮวงจุ้ยลักษณะนี้พอมีการกั้นก็เหมือนกับอย่างที่บอกอ่ะ มันก็จะถูกบล็อกไปโดยปริยาย
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คนที่ขึ้นมาทำคอนโดฮวงจุ้ยเนี่ย ก็จำเป็นต้องมีการ
ถอดออก
ถอดออก
อืม
ไม่ใช้บานประตูนี้
ค่ะ
นะเพราะว่า มิฉะนั้นแล้วเนี่ยกระแสพลังมันไม่สามารถวนลูปของมันได้
ครับ
อืมอืมอืม
พอวนลูปของมันได้เนี่ย ถ้าวนลูปได้พลังเกิด ความสำเร็จที่เราปรารถนาได้ก็จะเกิด
อืม
แต่ถ้ามันวนลูปไม่ได้ พลังไปไม่ถึงความปรารถนาที่นั้นๆก็จะขาดหายไป สิ่งที่เราตั้งความปรารถนาไว้ทิศทางต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น มันก็เหมือนคนทั่วไป
อืม
เราพูดตามตรงว่าก็เหมือนกับบุคคลทั่วไปอะนะฮะทำฮวงจุ้ยเหมือนไม่ได้ทำเพราะว่าเหมือนบุคคลทั่วไปที่เขาไม่ได้สนใจว่าจะต้อง มีผนังหรือไม่
อืม
เนี่ยมันก็เหมือนธรรมดาไปละการทำฮวงจุ้ยมันก็จะไม่เกิดผลอย่างที่คุณปรารถนา
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ ก็ลองไปพิจารณาดูในอาคารบ้านเรือนของตัวเอง
อืม
ครับ
ครับ
ถ้ามีห้องเยอะนี่บางทีมันแก้ไขเรื่องโครงสร้างไม่ได้ง่ายแต่ให้จัดเก็บของสิ่งของต่างๆของคุณเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นระเบียบ
ให้ดูเป็นระเบียบ
อืม
ก่อนแล้วกันทำให้โล่งสะอาด
ครับ
ยกอะไรได้สมมุติถ้าเป็นชั้นกั้นวางไว้ก็คือควรที่จะวางชิดมุมไปอะไรอะลองไปจัดสรร
ปรับ
ค่ะ
หรือถ้าแบบมีห้องเยอะ
จ้ะ
เราก็แนะนำว่าเปิดประตูทุกห้องเลยให้มันให้
เออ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 นี่ดี
ให้พลังมันออกเข้าไปให้โฟลไป
มันโฟลไปได้
อ่าใช่
ได้เพราะว่า
โฟล
ใช่
ถ้าเกิด
ไปได้
ใช่
คุณปิดอ่ะมันก็จะ
ใช่
บล็อก
อ่า
ใช่
ครับ
ดีเป็นต้น
อืม
อืม
นะคะทีนี้มาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์การทำฮวงจุ้ยบ้าง
วันนี้ก็คือสอดคล้องกับเรื่องที่วันนี้เราคุยกัน
อืม
คือวันนี้เนี่ยมันเป็นภาพเขาเรียกว่าดาวแห่งเป้าหมาย ดาวเป้าหมายนี่คือเป็นดาวที่เรียกประจำทิศโหลสูทิศโหลสูคือ
ค่ะ
ทั้ง8ทิศและพื้นที่กึ่งกลาง
อืม
นะฮะ คราวนี้ตัวแทนของทิศกับของ โหลสูต่างๆเนี่ยความปรารถนาต่างๆเนี่ยมันจะมีเรื่องของสีมาเป็นตัวกำหนด
อือหือ
นะฮะซึ่งในที่นี้เนี่ยจะเห็นว่าเราจะใช้ ดวงดาวเห็นไหมจะเห็นมีดวงดาว
เห็น ดวงดาวที่อยู่ตรงกลางอ่า
มันดาว
และตรงกลางนั่นแหละสีที่
แตกต่าง
ของดวงดาวเนี่ยมันจะแตกต่างกันจะมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
มันก็แยกไปตามทิศต่างๆเมื่อเราต้องการใช้อุปกรณ์นี้ในการ
อืมอืม
กระตุ้น หรือให้เกิดความปรารถนาใดๆเนี่ย
อือหือ
นะฮะเราก็ ดูตามสีดาวตรงกลาง
ค่ะ
อย่างสีน้ำเงิน
ค่ะ
เป็นธาตุน้ำก็อยู่ทางทิศเหนือ
ถูกต้อง
นะฮะ
อือหือ
ส่วนสีเหลืองเนี่ย
ค่ะ
จะมีอยู่3ทิศด้วยกันคือเป็นทิศของธาตุดินก็คือตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ ค่ะ
กึ่งกลางบ้าน
ค่ะ
และทิศตะวันตกเฉียงใต้
อือหือ
นะฮะเป็นสีของธาตุดิน สีเขียวเป็นธาตุไม้
ค่ะ อือหือ
ก็จะมีอยู่2ทิศด้วยกันก็คือทิศตะวันออกกับทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะฮะสีแดงเป็นธาตุไฟ
อืม
ก็อยู่ในทิศใต้
ค่ะ
นะฮะส่วนสีขาว
อือหือ
เป็นสีของธาตุโลหะ
อือหือ
ก็จะอยู่ใน2ทิศก็คือทิศตะวันตกและทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ครบแล้วเก้าตำแหน่ง
ครบถ้วนเพราะฉะนั้น
อืม
หมายความว่าเมื่อเราทราบทิศซึ่งการจะทราบทิศได้ก็อยู่ที่เราต้องรู้จักการวัดทิศโดยการเบื้องต้นนะ
อืม ค่ะ
คุณอาจจะไปซื้อ ถ้าไม่ซื้อถ้าไม่ซื้อก่อนถ้าไม่ซื้อคุณใช้โปรแกรมเข็มทิศ ที่อยู่ในมือถือของแต่ละท่านแต่ละ
อืม
ครับ
เครื่อง
อ่านะฮะ
นะท่านใช้ไปท่านก็ไปยืนอยู่กึ่งกลางบ้าน แล้วท่านก็วัดออกไปโดยการเนี่ยยื่น นะตอนบนของมือถือออกไปข้างหน้า
ตุ๊ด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 
นะ ออกไปข้างหน้าท่านก็ดูหน้าจอนะฮะ
อืม
หน้าจอท่านน่ะมันหันไปกี่องศาตัวเลขเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
อืม
มันจะมีเป็นภาษาไทยบอกไม่ยากนะมันจะมีภาษาไทยบอกเลยว่าเหนือ
อืมอืม อืม
ออกเหนือ
อืม
ออกใต้นี่มีบอกหมดนะฮะท่านก็ดูตามนี้แล้วก็เล็งไป
ค่ะ อ
นะฮะท่านก็จะได้ทิศทาง
ื ม อ๋อมันต้องนอนอืม
นะ อย่างน้อยๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเราใช้ทิศย่อยที่สองคือกึ่งกลางของทิศใหญ่เนี่ยมันก็ปลอดภัย
อืมอืมอืม อืม
นะเพราะฉะนั้น มือถือเดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมเข็มทิศอยู่และเป็นภาษาไทยด้วย
ค่ะ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นไม่ยุ่งยากในการวัดทิศทาง
อือฮึ
เอาที่ใหญ่ๆไปก่อน
เอาทิศใหญ่ๆเป็นหลักไว้ก่อนแล้วก็ขยับเอาอีกที
ค่ะ อืม
ครับ
ถ้าท่านทราบทิศที่แน่นอน
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ใช้สีอย่างที่ผมบอกนะ สีเนี่ยมันเป็นสีของ5ธาตุเป็นตัวแทนของธาตุต่างๆแล้วเป็น
ครับ
ค่ะ
ตัวแทนของทิศต่างๆก็ดูตามนั้นแล้วก็ตั้งไป นะเวลาติดก็อันดับสายตา
อืม
ในห้องเคสเองจริงๆก็มีคู่มือนี้ใช่ไหมคะ
มีคู่มือจริงมีคู่มือ
มีครับ
โอเค
แล้วก็เวลาใช้เนี่ย
มันไม่ต้องกังวล
แนะนำว่ามันใช้เป็นเซต
อ่าชุด
หมายความว่า เซตนี้มันต้องทุกทิศ
เก้า อ่า
ทุกทิศ
ค่ะ
มันถึงจะเกิดพลังเชื่อมโยง
อืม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 
นะฮะอันนี้ก็จะเกิดความสำเร็จได้โดยง่าย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่ามาปิดท้ายกันด้วยเรื่อง
ฮวงจุ้ยในใจ
แห่งเต๋าหมวกดำ
ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์มานะครับ
อาจารย์หมา
ความวิตกกังวลเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้จิตใจของมนุษย์ไม่มีความสุข ดังนั้น
อืม
จงอย่าได้วิตกไปเลย เพราะถึงจะวิตกไปเราก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้หากเวลานั้นยังมาไม่ถึง
อืม ก็จริงนะ
ครับ
จงอยู่กับปัจจุบัน
อ่า
อย่าจมกับอดีต
อืม
หรือหลงไหลไปกับอนาคต
นี่ ไง นานๆจะพูดดี
ปิดท้ายเลย
<laughs>
ไปครูไปครูอีกที
ไอ้ไม่ถูกเลยชม
เออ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 
เออ
<laughs> เราก็เชิญชวนทุกท่าน
เอา อืม
นะครับว่า เปิดรับ ลงทะเบียน ไหว้ครูกันแล้วนะฮะสำหรับ
อืม
อ่า
ปี 2567
อืม
นะก็คือ ลงทะเบียนทางผ่าน LINE ID นะครับที่
ค่ะ
NAT 167895
เท่านั้นนะจะบอกให้
เท่านั้นเท่านั้น
ครับคนนี้ท่านใดที่ ปีก่อนๆที่ผ่านมาติดต่อช่องทางใดก็คือช่องทางนั้นแหละ LINE ID เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลง
อืมอืมอืม
นะฮะท่านก็ติดต่อมาได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สิ้นสุดการลงทะเบียนคือ
ครับ
31 ธันวาคม 2566
สิ้นปี
สิ้นปี
อืม
อืม
การไหว้ครูก็คือพุธที่ 14 กุมภาพันธ์
ค่ะ
ครับ
67 แล้วก็เว้นไป1วันก็กลายเป็นที่วันศุกร์ที่
อืม
16 กุมภาพันธ์ 67
เลือกเอาวันใดวันหนึ่งที่คุณสะดวก
วันใดวันหนึ่งเท่านั้น
เช็คให้ดีๆนะครับเพราะว่าพี่นัทไม่คืนเงินทุกกรณีนะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างคืออย่างนี้เมื่อท่านลงทะเบียนแล้วเนี่ยบางท่านบอกฉันติดนัดพบหมอพบแพทย์เนี่ยคือพวกนี้แจ้งเลื่อนโรงพยาบาลได้
อ่า
ผมบอกท่านตามตรงเพราะว่าท่านจองวันไหว้ครูไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
บางท่านบอกพอดีมันตรงกับหมอนัด คุณโทรไปโรงพยาบาลบอกคุณหมอคะดิฉันขอเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยทางโรงพยาบาลเขา
อืม
โอเค เขาไม่ต่อว่าท่าน
ค่ะ
อันนี้ผมเรียนตามตรงนะไม่ใช่ว่าผม
อันนี้สำคัญ
จะเรียนท่านนะว่าบางท่านแบบเกรงใจหมอ มากกว่าเกรงใจท่านอาจารย์
คืออย่างไหว้ครูต้องบอกก่อนว่าไหว้ครูที่บอกว่า
ปีละครั้ง
พิธีอ่ะ
ปีละครั้งแล้ววันที่บอกเนี่ยไม่ใช่ว่าสุ่มมา
มันฟิก มันต้องเป็น
มันเป็นวันที่ดูฤกษ์ดูยามแล้วว่ามันได้แค่ปีเนี้ยปีหน้าเนี่ยได้แค่2
ที่มีเลิกดี ใช่
วัน
ใช่
แล้วไหนจะการจัดวัตถุดิบอะไรต่างๆเครื่องของไหว้ครู
ใช่
คือของไหว้ครูนี่เขาต้องมี
อืม
ครับ
การเตรียมการไว้เป็นจำนวนมาก
ค่ะค่ะ อืมอืมอืม
อืม
นะฮะแล้วจะเห็นว่าเวลามาแต่ละครั้งเนี่ยเพิ่งมาแบบเป็นตู้รถตู้คันใหญ่นะ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นแบบที่มีควบคุมอุณหภูมิ
อืมอืมอืม
ครับ
ชุดไหว้ครูที่ต้องสดใหม่ตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
นะฮะอันนี้ก็แจ้งว่า มาได้เลย
อืม
ท่านอย่ามัวแบบว่าเดี๋ยวฉันรอคริสต์มาส <laughs> แล้วฉันค่อยไหว้ครูค่อยลงทะเบียน
อืม
อืม
ไม่ต้องรอถึงขนาดนั้น
ค่ะ
นะตอนนี้ท่านสะดวกก็รีบติดต่อเข้ามานะ
ครับ
อืม
ฮะเพราะอย่างบางท่าน พอลงทะเบียนไปสักพักหนึ่ง นะฮะแล้วก็บอกว่าอ้าวดิฉันมีความเร่งด่วนต้องขอ
เลื่อน
เลื่อนอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ท่านต้อง มีความตั้งใจก่อนว่า ถ้าท่านกำหนดวันนี้แล้วท่านต้อง mark ในปฏิทินท่านเองอ่ะท่านอย่าไปลืม
อืม
เพราะบางคนบอกว่าพอฉัน mark เสร็จฉันเองก็ลืมว่าฉันลืมไหว้ครูวันนี้นะแล้วไปนัดคนอื่นต่อซ้ำซ้อนขึ้นมา
ค่ะ อืม
มันก็ทำให้ท่านแบบลำบากใจผมเข้าใจตรงนี้นะก็
ครับ อืม
เตรียมความพร้อมตัวเองไว้แต่เนิ่นๆครับ
ค่ะ และการไหว้ครูถือเป็นสิ่งสำคัญในการแสดงความกตัญญูเวทิตาคุณ
ครับ
อ่า
ครับ ที่ได้ใช้วิชา
ใช่ค่ะ
ของครูบาอาจารย์
แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือหนังสือข้อคิดฮวงจุ้ยในใจ
ครับ
ครับ
ที่คุณแตงใช้อยู่เนี่ยมีทั้งหมด3เล่ม มีหลายคนสนใจว่า อยากจะติดดูที่ไหนก็คือไปที่ห้องเคล็ดได้
ไปดู
ครับ
มีทั้งหมดนี้เลย
ไปเปิดดูได้
โอเคครับ
ไปเปิดดูได้จริงๆมีโอ้หลายสิบเล่มจะเป็นร้อยเล่มอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าบอกว่าคุณเริ่มมีที่ฮวงจุ้ยในใจปุ๊บ อย่างอื่นคุณก็ทำอะไรประสบความสำเร็จ
ครับ
พบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับ